วันนี้เราอยู่ที่จังหวัด
พระนครศรีอยุธยาค่ะ
รถเรานี่เหมือนต้องคำสาป
ทำไม
พอขึ้นแล้วมันมหาสนุก
มหาสนุก
มหาสนุกรถมหาสนุก
รถมหาสนุกรถมหาสนุกไปไป
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เหล็กที่ใช้ทำดาบที่ดีควรเป็นเหล็กอะไรครับ ไอดอลในการฟันดาบของทุกคนคือใครครับผม
นายทองเหม็นครับ
ถอดฝักคือท่าอะไร
คือถ้า อะไรนะพี่
ถอด ต้องมีลำด้วย
เบอร์3ล่ะเบอร์3
ก็
คือจริงๆแล้วตอบใกล้เคียงกันหมด
แป๊บนึงติดเบอร์3นิดเดียว
ยังไงคะ
ถอดฝักหรือมึงดีใจจ๊ะ
อาวุธที่ดาบสู้ด้วยแล้วลำบากคืออะไรคะเบอร์3
ปืนครับผม
เบอร์2อะค่ะปืน
เฮ้ยชอบชอบ ชอบ
งงนะ
โอ้ย
มหาสนุกก็รถมหาสนุก ก็รถมหาสนุก
มาเจอกับพวกเราได้นะคะกับรายการรถมหาสนุก ทุกวันเสาร์นะคะ เวลา 6 โมงเย็นทางช่องไทยรัฐทีวีกดหมายเลข32